วันนี้นะครับผมอยากจะมา เล่าให้ฟังแล้วกันว่า ตอนนี้มันฟองสบู่หรือยัง แล้วฟองสบู่ที่เกิดขึ้นอ่ะฟองสบู่อะไรบ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่าคำว่าฟองสบู่เนี่ยโอ้โหต้องยอมรับว่าหนาหูผิดปกตินะครับในเดือนนี้ขนาดผ่านมาแค่10วันนะประมาณ2อาทิตย์เนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นทางการจีนเองอ่ะบอกเลยว่าในจีนเนี่ย ไม่ค่อยสบายใจนะทั้งฟองสบู่ในหุ้นและในอสังหาริมทรัพย์ด้วยแล้วทางการจีนก็อุตส่าห์ ครับฟองสบู่เกิดขึ้นทั่วโลกนะโดยเฉพาะเทคที่อเมริกา โยนเริ่มโยนไปนู่นเหมือนกันแต่เขาก็บอกนะครับว่าเขาก็ฟองสบู่เหมือนกันอันเนี้ยคนแรกแล้วนะคนที่สองเนี่ยเรดาริโอเขาบอกว่า เฮ้ยมันฟองสบู่แล้วนะ แต่ว่าฟองสบู่เนี่ยมันไม่ได้เกิดทุกที่มันเกิดเฉพาะในบางกลุ่มบางกลุ่มเนี่ยก็ยังไม่เกิด ก็ชัดเจนนะครับผมว่าถูกไหมครับเพื่อนๆก็หลายๆคนก็บอกว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นกลุ่มที่ขึ้นหรือว่าหุ้นกลุ่มที่ลีดตลาดโดยเฉพาะตลาดในอเมริกาเนี่ยเป็นหุ้นเทคโนโลยีทั้งนั้นเลยแต่หุ้นทั่วไปเนี่ยกลับยังไม่ขึ้นเลยอาจจะได้รับผลกระทบของ การระบาด ก็เลยทำให้ตัวของการทำกำไรการเปิดร้านจริงๆเนี่ยยังไม่กลับมา แล้วอีกกลุ่มนึงเนี่ยที่หลายๆคนเริ่มพูดกันแล้วก็พูดกันมานานแล้วแล้วก็เริ่มมีการให้สัมภาษณ์กันก็คือฟองสบู่ในพันธบัตรรัฐบาลซึ่งผมเคยบอกแล้วว่าพันธบัตรรัฐบาลสำหรับผมอ่ะผมขออนุญาตตีความว่าเป็นฟองสบู่ไปแล้วโดยส่วนตัวเพราะอย่างผมบอกครับว่า ดอกเบี้ยติดลบอ่ะมันกลายเป็นว่าเอ้ยผมเนี่ยจะเอาเงินให้ใครกู้อ่ะกลายเป็นว่าเงินต้นผมเนี่ยลดลงนะครับสำหรับผมเนี่ยตีความนะว่าอันเนี้ยก็เป็นฟองสบู่แล้วเหมือนกันแล้วก็หลายๆคนบอกนะครับสรุปแล้วก็ฟองสบู่หมดแล้วเนอะ อะไรเนี่ยก็หุ้นเทคอเมริกาหุ้นจีนอสังหาริมทรัพย์จีนตัวของพันธบัตรรัฐบาลอีกที่ดอกเบี้ยติดลบต่างๆอีกอ้าวแล้วตอนนี้เหลืออะไรถ้าเป็นฟองสบู่แล้วไงอ่ะ แล้วถ้าไม่ฟองสบู่แล้วยังไงอ่ะเราในฐานะนักลงทุนเราจะทำอย่างไรได้บ้างต้องบอกก่อนอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าคนส่วนใหญ่ก็พูดชัดเจนว่าถ้าเป็นฟองสบู่เนี่ยจะรู้ได้อย่างไรก็รู้ก็ต่อเมื่อมันแตกแล้วไงแต่มันเนี่ยยังไม่แตกถูกไหมครับแต่การที่หลายๆสินทรัพย์เนี่ย เพิ่มขึ้นไปราคาเพิ่มขึ้นไปอย่างรวดเร็วหลายๆคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมมาก มีมุมมองเชิงบวกมากๆกับสินทรัพย์หลายๆตัวมันทำให้ราคาเนี่ยมันปรับขึ้นไปเร็วเกินมูลค่าพื้นฐานอะไรคือคำว่าเกินมูลค่าพื้นฐานของผมก็ต้องบอกนะครับว่าสินทรัพย์แต่ละประเภทมีพื้นฐานอย่างไรบ้างยกตัวอย่างง่ายๆครับก็คือถ้าเป็นรัฐบาลแล้วกันเนาะเราให้คนอื่นเราให้รัฐบาลกู้แต่กลายเป็นว่าเราให้รัฐบาลกู้แท้ๆแต่ต้องเสียเงินต้นอันนี้มันชัดเจนแล้วว่ามันไม่สมเหตุสมผลมันแค่รอคนบางคนเนี่ยมาซื้อต่อเราในต้นทุนที่สูงขึ้นหรือ ใช้ในการปกป้องความเสี่ยงบางอย่างแล้วกันเรารู้ว่าเราขาดทุน 1% นะสมมตินะแต่เงินต้นเรายังอยู่ปกป้องเงินต้นอันเนี้ยผมว่าเห็นด้วยแต่หลายคนครับอย่างที่บอกแหละว่าเขาซื้อก็เพราะว่าเขาหวังว่าดอกเบี้ยจะลงอีกจะติดลบมากขึ้นเพื่อจะให้คนอื่นมาซื้อเขาในราคาที่แพงขึ้นเพื่อทำกำไรแล้วก็อีกมุมนึงนะครับถ้าเป็นหุ้นล่ะถ้ามองถึงพื้นฐานหุ้นหุ้นคือธุรกิจหุ้นคือบริษัทนะครับหลายคนบอกต่อไปนี้นะครับประเมินมูลค่าหุ้นเทคโนโลยีเราจะใช้ PE กันไม่ได้เพราะว่าตัวของ PE เนี่ยมันวัดไม่ได้หุ้นเนี่ยหรือบริษัทเนี่ยยังขาดทุนอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอายอดขายเนี่ยมาเป็นสัดส่วนในการคิดแล้วก็คิดไปว่าเนี่ยมันเป็นบริษัทเทคโนโลยีนะคนใช้หลัก10หลักร้อยล้านนะมันจะเติบโตไปเท่านั้นเท่านี้จากอเมริกาไปจีนข้ามไปยุโรปโอ้โหเต็มไปหมดเลยครับกลายเป็นว่าสรุปแล้วก็คือไม่ต้องเอากำไรมาเพราะเราไม่รู้ว่ากำไรจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่มูลค่าบริษัทอ่ะ มันต้องขึ้นอยู่กับจำนวนคนสิเพราะว่าพอเรามีลูกค้าถูกไหมเราก็ได้ข้อมูลมาเอาข้อมูลไปทำธุรกิจอื่นๆแต่ถามจริงเถอะครับถ้าเราทำธุรกิจจริงๆเนี่ยสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะครับมันคือกำไรนะ ซึ่งนักลงทุนหรือว่านักประเมินมูลค่าที่ลงทุนในหุ้น เทคต่างๆเหล่านี้ก็เขาก็คาดหวังครับว่าจะเกิดกำไรขึ้นอีก 3-5 ปีข้างหน้าแล้วแต่สมมติฐานแล้วเขาจึงลงทุนในราคาที่เขายอมรับได้ อันนี้คือเหตุผลพื้นฐานก่อนนะครับของ VI แล้วกันเนอะที่ผมศึกษามานะครับ หุ้นเทคขึ้นเยอะเราอยากลงทุนบ้างแล้วเราสังเกตดูไหมครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะที่ราคามันขึ้นไปแล้วอ่ะมันจะมีเหตุผลมารองรับเสมอหน้าที่นักวิเคราะห์อย่างพวกผมเอาจริงๆแล้วอ่ะมันคือการหาเหตุผลมารองรับนั่นแหละครับทำไมอย่างงู้นทำไมต้องอย่างนี้ทำไมต้องอย่างนั้นแต่ในอีกมุมหนึ่งอ่ะนักลงทุน เราจะต้องเป็นคนเลือกว่าเราจะลงทุนหรือไม่เพราะอะไรแล้วการลงทุนที่ดีคือเราต้องเห็นก่อนคนอื่นครับเราต้องซื้อในราคาที่ถูกเพื่อที่เราจะลดความเสี่ยงของเราครับพอมันมีคำว่าฟองสบู่เข้ามาเนี่ยจะอย่างไรดีฟองสบู่ผมพูดเลยครับว่าคำว่าฟองสบู่จริงๆแล้วน่ากลัวไหมมันก็น่ากลัวแหละแต่เพื่อนๆหลายคนบอกนะครับว่าแล้วแต่มุมมองบางคนก็มองเป็นโอกาสอันนี้จริงฟองสบู่อีกมุมนึงก็คือโอกาสจริงๆครับเพราะว่าทำให้คนร่ำรวยมากแต่ราคาที่เราซื้อจะเป็นตัวตัดสินถูกไหมครับถ้าเราซื้อ2บาทขึ้นไป100เนี่ยโอ้โหเราก็สบายใจได้แต่ถ้าเราซื้อ90ขึ้นไป100เนี่ยใจเราก็อาจจะหวั่นๆผลตอบแทนก็น้อยหุ้นตัวเดียวกันความเสี่ยงต่างกันนะครับถ้าราคาที่เราซื้อมันต่างกันแล้วคำว่าฟองสบู่นะครับ ไม่ได้แปลว่าจำเป็นที่จะต้องแตกทุกครั้งนะมันมีหลายๆครั้งที่ตัวอย่างที่ดีก็คือรัฐบาลจีนนะครับก็รู้สึกแบบเหมือนฟองสบู่แตกนะแต่ว่าก็เข้าไปควบคุมได้อาจจะแบบเกิดการพลิกผันนิดๆหน่อยแล้วก็มีการอัดฉีดมีการให้มาตรการอื่นๆน่ะทำให้ฟองสบู่ค่อยๆแฟบลงได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าฟองสบู่ไม่ได้แปลว่าโหต้องแตกต้องเกิดวิกฤตนะอันนี้ไม่มีใครรู้เลยจริงๆแต่อาจจะเกิดหนึ่งเลยอะคำว่าฟองสบู่ก็คือหลายๆคนลงความคิดเห็นว่า สินทรัพย์ที่คาดการณ์ว่าจะเป็นฟองสบู่นั้นมีราคาเกินพื้นฐานไปแล้วการที่ราคาเกินพื้นฐานสำหรับนักลงทุน VI แล้วก็คือลงไปแล้วมีโอกาสเสียมากกว่าได้หรือว่าไม่คุ้มเสี่ยงนั่นเองครับแล้วนี่คือกฎหลักเลยนะที่นักลงทุน VI บอกกันนะครับว่าเราห้ามซื้อของแพงหรือว่าห้ามลงทุนในหุ้นหรือตราสารต่างๆแพงเกินมูลค่าเด็ดขาดครับ อาจารย์ดร.นิเวศพูดถึง Cathie Wood เหมือนกันว่าเฮ้ยอันเนี้ยถ้าดูจริงๆแล้วอะกองทุนของ Cathie Wood อะหลายๆปีที่ผ่านมาเขาก็นิ่งมาตลอดเลยนะแล้วเพิ่งมา peak ประมาณปี2ปีนี้เองอันเนี้ยจริง แล้วก็มีคุณทีน่าก็ถามดรอาจารย์เหมือนกันว่าอาจารย์แล้วอาจารย์ลงหุ้น tech ไหมอาจารย์บอกอาจารย์ไม่ลงเลยแต่ว่าถ้าจะลงเนี่ยหุ้น tech เสี่ยงมองไม่เห็นจริงๆมีความเสี่ยงมากมายประเมินมูลค่าไม่ได้ผมเห็นด้วยในหลายอย่างเลยครับคือไม่รู้จะประเมินมูลค่าอย่างไรถ้าประเมินมูลค่าได้ก็จะเป็นมูลค่า tech ที่แบบเป็นผู้ชนะชัดเจนแล้วอย่างเช่นพวก Amazon พวก Nvidia พวก Google พวก Tencent Alibaba อย่างเงี้ยครับเราเริ่มเห็นถึงความเสถียรเราเริ่มเห็นถึงการยืนอยู่ได้แล้ว แล้วก็การที่เสี่ยงเสียอันดับไปอ่ะมันก็มีนะครับอย่างเช่นไปตู้จะเสียอันดับ tech ยักษ์ของจีนได้เลยครับก็เป็นเหมือนถนเจียนปิงขึ้นมาแทนนะครับถ้าผมอ่านชื่อผิดขอโทษด้วยนี่ครับแต่ว่าในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเนี่ยมันมีอะไรความเสี่ยงอะไรมากมายนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแนว VI แล้วอ่ะอาจารย์ก็พูดชัดเจนว่า เฮ้ยถ้าซื้อน่าลงทุนนะมันคือซื้อตอนที่เขายังไม่ใครยุ่งอ่ะซื้อตอนถูกๆอ่ะอันเนี้ยคุ้มเสี่ยงเพราะถ้าคุณได้คุณโอกาสเติบโตไปเลยแต่ว่าเฮ้ยถ้าคุณพลาดเนี่ยมันจะเจ็บตัวไม่มากแต่การที่ หุ้นขึ้นไปเยอะแล้วแล้วคุณไปเล่นตามธีมตามกระแสอ่ะเหมือนกับเอ้ยเราเห็นนะปีนี้ ทำผลก็ตอบแทนได้ 150% เราคาดหวังว่าปีหน้าอาจจะทำได้สัก100นึงเนอะสัก50เนอะก็ได้เยอะแล้วมันเยอะจริงๆครับแต่บอกเลยว่าส่วนใหญ่มันไม่เป็นแบบนั้นแล้วเราจะเห็นได้เลยว่าเวลาหุ้นตัวไหนขึ้นมันจะมีข่าวดีมา support เสียงเขาจะดังเพราะว่ามันเหมือนกับหลายๆคนเชื่อไงว่าคนนี้เก่งจริงมันถูกพิสูจมาแล้วด้วยราคาหุ้น แล้วก็ส่วนตัวอีกอย่างครับผมก็ชอบที่อาจารย์บอกกันว่า เราลองไปแกะไส้ในหรือยังเราอยากลงทุน ARK Investment นะผมก็เคยแกะแล้วผมเคยทำคลิปเรียบร้อยแล้วว่าเนี่ยถือหุ้น50ตัวนะ แล้วก็ในส่วนของ การกระจายหุ้นเนี่ยเทสลามา 10% มีหุ้น10ตัวถือว่ามา 47% ประมาณเกือบ 50% เนี่ยผมก็พูดไปแล้วสำหรับผมเนี่ยกองทุน ARK มีการกระจายตัวที่ดีไหม สำหรับผมอ่ะเป็นการกระจายตัวที่ดีนะครับเพราะว่าถือหุ้นหลายตัวแต่อาจจะเป็นอุตสาหกรรมที่มีเทคโนโลยีเชื่อมโยงเพราะจริงๆแล้วอ่ะในกอง ARK เนี่ยแต่ละกองก็เล่นเป็นธีมแต่ว่ายังอยู่ในเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมที่ยังแตกต่างกันบ้างไม่ใช่แบบเป็นคู่แข่งกันโดยแบบครองอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นน่ะสำหรับกองทุนหนึ่งแล้วอ่ะสำหรับผมนะเป็นการกระจายตัวที่ดีแล้วแต่นะครับถ้าผมจะลงทุนหุ้นเทคผมก็ยังบอกเพื่อนๆเลยว่าถ้าลงทุนกอง ARK จริงๆนะซื้อ4กองซื้อไปเลยพวก ARK เนี่ยมันมีหลายๆ ARK มาแล้ว ARK A R K K A R Q มันจะเป็นธีมพลังงานสะอาดจีโน Next Generation of Internet แล้วก็เป็นเทคโนโลยี disruption อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มันกลายเป็นว่าเอ้ยถ้าเราซื้อหลายธีมเนี่ย อาจจะเป็นธีมของเทคโนโลยีนะแต่ว่าหลายๆอุตสาหกรรมมันก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้เนี่ยอาจารย์ก็พูดชัดเจนเลยครับ แล้วอาจารย์นิเวศพูดชัดเจนอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะก็คือสำหรับการลงทุนแล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นแนว VI หรือว่าจะเป็นการเก็งกำไรก็แล้วแต่ครับต้นทุนน่ะที่ถูกอ่ะ จะช่วยลดความเสี่ยงได้มากและโดยเฉพาะ VI นะครับยิ่งถ้าคุณได้ต้นทุนถูกเท่าไหร่เนี่ยความเสี่ยงคุณจะยิ่งลดเท่านั้นไม่พอมีโอกาสที่ผลตอบแทนเนี่ยจะสูงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆด้วยอันนี้ผมก็ยิ่งเห็นด้วยเลยครับณปัจจุบันเนี่ยเราเห็นนะโอ้ย โอแฟชั่นไม่ขึ้นหรอกหุ้นไม่ขึ้นมาเป็นปีแล้วธุรกิจเนี่ยกำลังจะตายโรงแรมกำลังจะไปนะต้องบอกเลยว่าหนักจริงไหมหนักจริงครับแต่ณวันนี้เราก็เห็นแล้วนะว่ามันมีการ rotation จากหุ้น tech มาหุ้นโรงแรมมาหุ้น old economy บัฟเฟตก็เข้ามาเล่นเลก็เข้ามาเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อแบบนี้จริงๆครับว่า ทุกอย่างมันมีวัฏจักรของมันถ้าหุ้นนั้นน่ะไม่ได้ล้มหายตายจากไปหุ้นนั้นยังมี value อยู่บางทีเนี่ยโอ้โห ไม่รู้จะโตยังไงอ่ะ มันเป็นหุ้นรุ่นเก่าอ่ะพี่ทีขายอาหารไม่รู้จะโตยังไงแล้วไม่น่าสนใจหรอก ซื้อหุ้น tech ดีกว่าเอ้ยแต่ถ้าหุ้นอาหารน่ะให้ปันผลปีละ 6% นะแม้ว่าเขาอาจจะไม่โตลูกค้าเขาเหนียวแน่น โตไม่ได้ก็กลายเป็น cash cow ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกมุมหนึ่งที่อาจารย์พูดก็น่าสนใจก็คือคุณซื้อหุ้นคุณซื้อเพราะอะไร อย่าไปบอกว่าหุ้นดีไม่ดีบริษัทดีไม่ดีคนละเรื่องคุณซื้อหุ้นคุณได้อะไรจากหุ้นหรือจากการลงทุนที่คุณซื้อนี่แหละครับสำคัญถูกไหมถ้าผมไปซื้อหุ้นเทคนะราคาแพงมากแล้วมันจะเป็นอนาคตผมซื้อไปโอ้โหราคาแพงรออีก10ปีอีก5ปีกว่าจะลงทุนแล้วราคาผมไม่ได้แต้มต่อผมก็ไม่ซื้อนะต่อมันเป็นอนาคตก็เหอะ ผมรอวันดีกว่าเผื่อมันลงมามันมีการเปลี่ยนกลุ่มรุ่นหุ้นอยู่แล้วแต่เนี่ยเป็นธุรกิจอาหารเนี่ยก็หุ้นตัวนี้ดีกว่าไหม นี่แหละครับผมก็น่าจะชี้เห็นอีกมุมนึงว่า หุ้น VI เราไม่ได้มองว่าต้องเป็นหุ้นนำตลาดอย่างเดียวไม่ได้แปลว่าหุ้นที่แบบโอ้โหต้องดีเลิศเป็นที่รู้จักอย่างเดียวอาจจะเป็นหุ้นตัวเล็กก็ได้แต่ว่าให้ผลตอบแทนคุ้มค่ากับความเสี่ยงนั่นแหละครับหรือยกตัวอย่างนะครับ โอ้โหหุ้นตัวนี้นะครับเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับรายได้เนี่ย800,000 ล้านมุ่งเป็นเจ้าแห่งตลาดขายอะไรสักอย่างหนึ่งปันผลเท่าไหร่อ๋อถ้าซื้อนะราคานี้นะครับปันผลเนี่ยอยู่ที่ 0.005% ครับผมก็คิดในใจแล้วโอ้โหรายได้ 800,000 ล้านรายได้มาจากประเทศไทยล้วนๆจะโต 10% ต้องหารายได้เพิ่มขึ้นอีก 80,000 ล้านในสภาวะแบบนี้จะโตยังไงถ้าโตไม่ได้ไม่เป็นไรโตไม่ได้ถ้าราคานี้ซื้อได้ผลเท่าไหร่ 0.005% ซื้อไปปันผลก็น้อยธุรกิจดีนะแต่ตรงแล้วราคานี้ผมซื้อแล้วได้อะไรอ่ะซื้อแล้วโตก็โตลำบากซื้อแล้วปันผลก็น้อยหุ้นอย่างเงี้ยครับเห็นไหมธุรกิจดี อย่างเงี้ยแปลว่าหุ้นไม่ดีนะผมก็ไม่ซื้อถูกไหมแต่กับปันหุ้นตัวเดียวกันถ้าลงมาปุ๊บโอ้โห กำไรอาจจะไม่โตแล้ว ยอดขาย8แสนล้านมาหลายปีแล้วแต่หุ้นลดลงมานะแล้วปันผลเพิ่มขึ้นเป็น 5% หุ้นตัวเนี้ยผมกลับหุ้นตัวเดียวกันนะแต่คนละราคาคนละผลตอบแทนถูกไหมผมก็กลับเข้ามาซื้อเพราะฉะนั้นอยากจะให้หลายๆคนนะครับเข้าไปเจาะ business model จริงๆหัวใจในการประเมินมูลค่าหุ้นครับอยู่ที่เราเข้าใจธุรกิจมากขนาดไหนอยู่ที่เราเข้าใจ business model มากขนาดไหนเพราะฉะนั้นนะครับสรุปในไลฟ์นี้นะครับฟองสบู่เกิดไหม ไม่รู้ไม่มีใครกล้าบอกแต่หลายคนแล้วก็เป็นคนที่มีน้ำหนักพูดเพราะฉะนั้นราคาหุ้นราคาสินทรัพย์ทางด้านการเงินตอนนี้ไม่ได้ถูกเมื่อเราตระหนักได้แบบนี้แล้วไปจัดการตัวเองซะไปดูแลพอร์ตตัวเองครับว่าไม่ให้พอร์ตเราเสียหายเกินไปหรือว่าเสียหายมากมายเกินไปนะจนเรารับได้ถ้าใครรับความเสี่ยงได้คิดว่าฟองสบู่อาจจะอยู่ไปอีก3ปี5ปีหรือไม่มีวันแตกก็เป็นไปได้หรือใครคิดว่าเอ้ยถ้าฟองสบู่จะแตกจะทำอย่างไรหรือว่ามีโอกาสจะแตกเราก็ดูใกล้ชิดไปหน่อยและอย่างที่บอกนะครับว่าเมื่อเราเห็นความเสี่ยงเพิ่มขึ้นแล้วนะข่าวหุ้นที่เราสนใจหุ้นที่เราลงทุน พยายามหาข่าวเช็คทุกวันก็ยิ่งดีนะครับ รายงานรายได้แต่ละไตรมาสการเปลี่ยนแปลงแต่ละไตรมาส เข้าไปเช็คทุกไตรมาสนะครับความเสี่ยงเพิ่มขึ้นก็ต้องระวังตัวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการลงทุนในหุ้นเทคนะครับและผมยังเชื่อนะหลายคนถามว่าลงหุ้นธีมไหนดีอุตสาหกรรมทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกอาหารยาเครื่องนุ่งห่ม อะไรก็แล้วแต่มันเหมือนเดิมจริงๆอุตสาหกรรมเหมือนเดิมแต่พอมันมีเทคโนโลยีเข้ามาเรากลายเป็นว่าเป็นกลุ่มหุ้นเทคแต่จริงๆแล้วอุตสาหกรรมพื้นฐานมันเหมือนเดิมแต่พอเทคโนโลยีเข้ามามันทำให้โมเดลธุรกิจหรือ business model เนี่ยมันเปลี่ยนไปเราเข้าใจตรงนั้นว่าเขาจะเป็นผู้ชนะได้อย่างไรกำไรจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่รายได้เขาจะมาจากตรงไหนบ้างจะทำให้เราสามารถประเมินมูลค่าได้ครับเพราะฉะนั้น ทุกกลุ่มอุตสาหกรรมน่าสนใจหมดครับขึ้นอยู่กับว่าเรามีความรู้เพียงพอหรือเปล่า